โอ้ยนี่กล่องหนึ่ง280
ใช่ตัวหนึ่ง30กว่าบาทเอง
ตกคันหนึ่ง30กว่าบาทใช่ไหม
ใช่
สนไหมครับพี่เบม
เอาป่ะ
280นี้หมด500พอดีเลยอะ
เอาป่ะ
ไม่รู้
เอาไปขายได้ไหมเนี่ย
เอาไงคิดหนักคิดหนักพี่เบมดูตังก่อนตังเหลือปะเนี่ย
นับตังค์แล้ว
ตังเหลืออะไรครับ
200
280
280เมื่อกี้ซื้อไป220เหลือ 280พอดีเลยเนี่ยกล่องนึง
ใช่ป่ะ <laughs> เอาเปล่าคิดหนักนะเนี่ยเอา
Bm and Porsche
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กับช่อง Bm and Porsche นะคะ วันนี้เราจะมาตะลุยสำเพ็งกันนะคะ
สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สำเพ็งกันเนาะ
ค่ะ
วันนี้เรามีกิจกรรม เตรียมงบไว้ให้น้องๆนะครับคนละ500บาทเนาะ
รวมกัน2 คน500
อ๋อรวมกัน2คน500ใช่ไหมเพื่อที่ว่าจะให้น้องๆไปซื้อของ
ใช่ ใช่
เพื่อนำไปขายในแคมป์กิจกรรมที่น้องๆจะไปร่วมสนุกกันเนาะ
ใช่
แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องๆจะเลือกซื้ออะไรบ้างเพื่อที่จะเอาไปขายต่อกันนะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราไปกันเลย
โอเคไปเลย
เดี๋ยวเรามาดูกันน้องๆจะเลือกซื้อสินค้าอะไรไปขายนะครับ โอ้ที่สำเพ็งนี้ก็มีของขายเพียบเลยของเล่นพวก gift shop เนาะหลายอย่างเลย มีตุ๊กตาเสื้อผ้าเรียกว่ามีทุกอย่างเลยดีกว่าที่นี่ อยู่ที่เราสนใจสินค้าตัวไหนที่จะนำไปขายต่อกันนะครับ
ใส่เต็มเลยอะบ๊ะ
โอ้นี่สายใส่แมสเต็มเลย นี่มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักด้วย
การสมมุติแล้วนะคะ
ให้น้องๆเดินสำรวจกันก่อนว่าน้องๆจะเอาอะไรไปขายดี
บ๊าบ้าผ่านไหน
ส่วนนี้ร้านอะไรครับ
ร้านสติ๊กเกอร์
โอ้นี่ไงสติกเกอร์เอาไหมสติกเกอร์ไปขายไหมครับเนี่ยเยอะแยะเลย
สติ๊กเกอร์ขายยังไงคะ
โอ้ยนี่มีลายสวยๆทั้งนั้น
6 ใบ 120 6 ใบ 100อันนี้6
นี่
ใบ 120อ๋อก็เท่ากับชิ้นละเท่าไหร่แล้วอะ
ราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ
อันนี้6 ใบ 120
อ๋อ 6ใบ 120
อันนี้ 6 ใบ 100
เดี๋ยวให้น้องๆเลือกกันดูก่อน
นี่เยอะๆเลย แค่นี้เยอะ เยอะมาก
เดี๋ยวก่อน
อันนี้โอ้สติกเกอร์แบบอันเล็กๆน่ารักน่ารักเลย
โอเช่หนูจะเอาแบบไหนคะ
นี่มี100 อันเยอะ
อันนี้น้องๆเลือกกันทั้งหมดเป็น 220เนาะ
220 BM ใส่ตังค่ะ220ค่ะ
20
ได้สติกเกอร์มาแล้ว220
ใช่
บาท
จ่ายตังค์ได้ปะ
ได้ค่ะ
จ่ายเป็นไหมครับจ่ายไป300
ทอนเท่าไหร่คะ ทอน80
ทอน 80
นับดูดีว่าครบเปล่า โอเคเนาะ
4 ใบโอเคครบไป
โอเคเก็บตังค่ะ
เดี๋ยวเราไปซื้อที่อื่นต่อซื้ออย่างอื่นต่อกันครับ โอ้นี่ร้านตุ๊กตา โอ้นี่มีรถที่เราเคยรีวิวไว้ด้วย
8 อัน
มอนเตอร์แซบ
ใช่
เตอร์ทักที่เรารีวิว
มอนเตอร์ทักใช่ไหม
ป๊าป๊า
โอ้นี่ตุ๊กตาสวยๆทั้งนั้นเลยอุ้ยนี่มี
35 บาท
เหมือนตุ๊กตามาม่าด้วย
อันนี้ตัวเท่าไหร่ อ๋อ
อ๋อนั้นกล่องหนึ่ง280
ค่ะ ใช่ กล่องหนึ่ง280
สนใจไหมครับ
เอาไปขายในนี้
เอาอันนี้ดีกว่า
<laughs> อันนี้ไม่ใช่ขนม
อันนี้เป็นเหมือนหมอนมาม่า
อ่า
โอ้ยนี่กล่องหนึ่ง280
ใช่ตัวหนึ่ง30 กว่าบาทเอง
ตกคันหนึ่ง30 กว่าบาทใช่ไหม
ใช่
สนไหมครับพี่เบม
เอาป่ะ
280นี้หมด500พอดีเลยอ่ะ
เอาป่ะ เอาป่ะ
ไม่รู้
เอาไปขายได้ไหมเนี่ย
เอาไงคิดหนักคิดหนักพี่เบมดูตังก่อนตังเหลือวะเนี่ย
นับตังค์แล้ว
ตังเหลืออะไรครับ
200
280
280เมื่อกี้ซื้อไป220เหลือ 280พอดีเลยเนี่ยกล่องนึง
ใช่ป่ะ <laughs> เอาเปล่าคิดหนักนะเนี่ยเอาเปล่า
ไม่มี
<laughs> เอาไหม
ไม่
เอาคิดคิดคิด
ติดติดติดป๊าป๊าบอกเลยเอาไปเลย
<laughs>
เดี๋ยวให้มาม่าเพิ่มงบให้ดีกว่าปะ เพิ่มอีกสัก500ดีไหม
โอเคโอเค
แต่ว่ามาม่าโอเคแล้วเอาอีกสักกล่องหนึ่งอันนี้
ค่ะมันมีกี่แบบคะ
ไหนไปดูลายโอ้โหรถเท่มากเลยเนี่ย
เหรอ อุ้ยหงายท้อง
โอ้ แพ็คกล่องมาตีลังกาครับวันนี้
อ่า
ไหนเรามาดูลายกันแต่จริงๆกล่องนี้ก็สวยแล้วนะ อ๋อเหมือนกันนี่อันนี้ก็เหมือนกัน
อ๋อเหมือนกัน อ๋อ
รถมันแบบเดินถอยแล้วก็กระโดดเงี้ยมันกระโดดมันเองได้ใช่แล้วก็
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยกล่องนี้ไปเลยก็ได้เนาะพี่เบม
เนาะ ค่ะ ลดได้ไหมคะ
ไม่ได้แล้วค่ะเนี่ยค่ะส่ง
<laughs>
เอานี่ไปเลยเหมือนกันนะ
ค่ะ
โอเค อันนี้280หมด500เดี๋ยวให้ออกมาเพิ่มงบอีก500เนาะ
ยาฮู เดี๋ยวจะให้
<laughs>
BM เป็นพ่อค้าน้อยไง
ตอนนี้เราได้2อย่างแล้วได้รถของเล่นกับสติกเกอร์
ค่ะ
โอเคไปเราไปซื้ออย่างอื่นต่อเพิ่มอีก500 เดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่งกันครับดูว่ามีอะไรขาย เร็ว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  โอ้ยนี่มีของเล่นด้วยร้านนี้ นี่ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัว โอ้ยนี่ใกล้ปีใหม่แล้วเนี่ยมีพวกสายลุงขายแล้ว คนเยอะคนเยอะต้องเดินระวังหน่อยนะครับ
นี่มีเสื้อฮาโลวีน
โอ้นี่เสื้อพ่อมดใช่ไหม นี่พี่เบมเอาวิกไปใส่ไหมเนี่ยวิกอะ
เอาป่ะได้ทำเป็นผมยาวเอาป่ะ
<laughs>
ไม่เอาไม่หรอ
โอ้ยร้านนี้หมวกเต็มเลย โอ้ยปอร์เช่บีเอ็มดูสไปเดอร์แมนไอออนแมนดิ
โอ้นี่ใหญ่มาก
ตัวใหญ่มากเลย
เป็นไอรอนแมนกับสไปเดอร์แมนยักษ์
ค่ะ
เดี๋ยวเราเดินดูอีกหน่อยครับว่าเราจะเอาอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือว่าเราจะจบกันที่500
ไปดูร้านนี้หน่อยดีกว่า
หมอมาจะเอากิฟต์ไปขายด้วยโอ้ยกิฟต์น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
จ๋า
นี่
อะไรลูก ไปดู
โอ้ยมีลายคริสต์มาสแล้วเนี่ย ใกล้วันคริสต์มาสแล้วอีกเดือนกว่าๆ
อันนี้ขายยังไงคะ
10 บาทกับพี่โลนึงขึ้นไปจากข้างร้านเลยค่ะเอามาที่
ก็คือแพ็คหนึ่ง10 บาทใช่ไหมคะ
10 บาทค่ะ
อ๋อแพ็คละ10 บาทเอง
10 บาท อย่างนี้ก็10 บาทเหรอคะ
ใช่ค่ะพี่
โอ้ยลายน่ารักถูกด้วยเนี่ย
10 บาท
เดี๋ยวให้หม่าม้าเป็นคนเลือกแล้วกันเนาะ
โอเค ขอ ตะกร้าหน่อยดีกว่า สวยไหม10 บาท
พี่เบนไปจ่ายตังค์ครับ ไปให้แม่ค้าดูว่าเท่าไหร่
150ค่ะ
150 บาทพี่เบมจ่าย พี่เบมจ่ายไป200ทอน50
โอเค
ตอนนี้งบเหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ350โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อครับ
ขอชามะนาวสอง
น้องๆหิวน้ำกันแล้วแวะซื้อน้ำกันก่อน นี่พูดถึงสำเพ็งแต่ก่อนป๊าป๊าเคยมาขายกระเป๋าขายส่งที่นี่ด้วยนะ
จริงดิ
ใช่ มา
เหรอ
ขายกับคุณอาป๊าป๊า
เหรอ
ขายผิดด้วย
ขายกี่โมง
<laughs> ขายกี่โมงขายตั้งแต่ตี 2ครับ
เหรอแล้วขายได้ปะ
ขายได้ครับ
โอ้โหเท่มากเลยอ่ะ
ได้กี่บาทครับ
จำไม่ได้ครับตอนนั้นอาเป็นคนเก็บตังค์ครับ มาช่วยเขาขายเฉยๆขายตั้งแต่ตี
เหรอ
2ถึง 6-7 โมงนี่แหละ เป็นตลาดกลางคืนตอนนั้น
เหรอ
คนเยอะมาก
แล้วมาขายบ้างเอาปะ
จะดีเหรอครับเราต้องมีของส่งเพื่อที่จะมาขายนะครับ
เนาะบีเอ็ม
<laughs> อันนี้เราแค่ซื้อปีกไปขายเล่นๆทำกิจกรรมก็พอแล้ว
บีเอ็ม <laughs> ไม่ขาย
เนาะ
ครับ
ดูพี่เบียมเหนื่อยแล้วเนี่ยเมื่อยแล้วเดินหาของเมื่อยเลย
อ่า
วันนี้ได้มากี่อย่างครับเนี่ย ตอนนี้ได้มากี่อย่างแล้ว
ไม่รู้
นี่ไง
หนึ่ง สองสาม
รวมอยู่ในถุงเดียวกันเลย
ใช่ได้สามมั้งเนี่ย
3-4 อย่างแล้วเนาะ
สี่อย่างแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยไปสรุปอีกทีหนึ่งกัน โหได้กินน้ำแล้วหายเหนื่อยยังครับ อร่อยไหมเนี่ย
อร่อย
ไหนบอกพี่เขาอร่อยเปล่า
อร่อย
<laughs> ใครมาเดินเหนื่อยๆก็แวะร้านน้ำร้านนี้ได้นะ
อ่า
นี่ PP Coffee
ชิมหน่อยนี่น้ำอะไร
นี่ชาเขียวมะนาวของป๊าป๊าครับ
อ่า
แปลกๆดีไหม
แปลก
<laughs> ไปเดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อแล้วครับ
ๆครับผม ถ้าแบบว่าไข่ไข่อะ
พี่เบมาดูนาฬิกาแล้ว วันนี้เนี่ยนาฬิกาแบบใหม่เหรอครับ
กันน้ำได้ค่ะ
โอ้ยกันน้ำได้ด้วย นี่ขายยังไงนะครับ
นี่
ส่ง30 บาทค่ะถ้าอันเดียว 50 3 เดือนส่ง
อุ้ย ส่
3 อัน
งเรือนละ30 บาท 3 เรือนส่ง
จ้ะ
ใช่ถ้าเรือนเดียว50
อ๋อเรือนเดียว50ส่งเรือนละ30พี่เบมชอบไหมครับ
เอาแบบไหนคะเฮีย
เนี่ยเอานี้ไปขายดีไหม
มาใหม่
เอาแบบนี้แหละไปขาย
โอ้นี่แบบหน้าปัดสวยนะ
มาใหม่ ใช่อันนี้
แบบดิจิตอล
ใช่ของผู้ชายเพิ่งลงวันนี้เลยเนี่ยแหละ
นี่นี่นี่
โอ้นี่เขาบอกว่ามาใหม่นะบีม
โอ้ยนี่ลายเยอะมากเลย เลือกไม่ถูกเลย
อะไรไหนดีอ่ะ
เนี่ยเอาไหนดีอ่ะ
อ่ะฮะ ให้น้องปอเช่กับพี่เบมเลือกเลย
ไม่ใช่หนูเลือกก่อนค่ะหนูเอาแบบไหนคะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
ตรงนี้ก็มีนะสไปซ์ก็มีนะไอรอนแมนก็มีนะ
เอาอันนี้ดี
เนี่ยลายเต็มเลย
อันนี้น่ารักค่ะ
โอ้โหดูดิทั้งแผงเลยเนี่ย
ใช้หมดเลยค่ะ
ร้านนี้ลายเยอะมากเลย อันนี้ดูพี่เขาตั้งเวลา
ให้พี่ จ้ะ ให้พี่กดแช่ไว้นะคะกดแช่ไว้ข้างบนจะเป็นเวลาอ่ะสมมติว่าเราจะเอา4 โมงเย็นเนาะค่ะ4 โมงเย็นเรากดอ่ะแล้วพี่กดอีกพับหนึ่งแล้วมันจะมากระพริบข้างล่าง พี่ก็เลือกนาทีได้เลยสมมติว่า4:20อย่างเงี้ยแล้วพี่ก็ปล่อยให้มันดับหน้าจอคือมันจะล็อกอัตโนมัติ
อ๋อก็คือถ้าเราจะเซตก็กดค้างไว้เนาะแล้วเราก็กดทีละจึ๊ก
จ้ะ ใช่ใช่ ค่ะคือ ใช่กดให้มันกระพริบนี่อันนี้คือมันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คือเราสามารถดูได้
อันนี้คือการตั้งเวลาเนาะ
เนี่ยใช่ 4:20 นาทีค่ะ
โอเคครับผม อันนี้ทั้งหมดกี่อันครับ
พี่ลองนับค่ะ
3 4 5 6 7 8ค่ะ
โอ้ทั้งหมด8อันเลย
ค่ะ8 อันเลย
ทั้งหมดกี่บาทครับ
10 8 240ค่ะ
240ครับพี่บีม จ่าย250
ครับ เราตั้งเขาด้วยนะคะ
โอ้ย 8อัน240 บาทเองถูกมากเลย
ตังทอนจ้า
ทอน 10 บาทโอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ไป พอยังครับวันนี้
พอแล้ว
พอแล้ว
โอเควันนี้เราได้ของหลายอย่างเลยเนาะ
ได้
ไป ตอนนี้เราก็ได้ของกันครบพอแล้วเนาะ
ได้เต็มเลย
ได้มาเยอะแยะเลยโอเคเดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางกลับแล้วนะเดี๋ยวเราไปสรุปที่บ้านกันว่าเราได้ของอะไรกันมาบ้าง
โอเค
แล้วเราจะไปตั้งราคาขายกันเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปสรุปกัน
โอเค ไปเลย
เรากลับมาบ้านเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
จากที่เราไปช้อปปิ้งที่สำเพ็งมานี
เต็มถุง่เลย
มาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้างที่เตรียมตัวที่จะไปขายในวันกิจกรรมนะครับ
อันนี้ก่อน นี่คือ
โอ้นี่กิ๊บหนีบผม
ก็ ใช่ โอเคมา วางเลยค่ะลูก
เทเลยเหรอครับ
ไหน
หนูเรียงค่ะหนูเรียงเลยค่ะ
มีลายอะไรบ้างครับ โอ้โห มีหลายลายเลย เทออกมาเลยไหมครับ
โอเคเทออกมาเลยนะโอเคเรียงเลยค่ะ
นี่ มีแต่ลายผู้หญิงเนาะทำไมไม่มีลายผู้ชายบ้างอ่ะ
ผู้ชายที่ไหนติดกิ๊บ ตลกจริงๆปะปะ
เผื่อผู้ชายแบบอยากติดผมยุ่งไง
เอาเหรอคะ อย่างนี้
โอ้ลายน่ารักทั้งนั้นเลย
นี่ลายผู้ชาย
ใช่เหรอครับโอ้นี่ลายคริสต์มาสเนี่ยลายซานตาคลอสเนาะ อันนี้เราซื้อมาแพ็คเท่าไหร่ครับ
10 บาท
นี่ซื้อมาถูกมากเลยแพ็คแล้ว10 บาทแล้วเราจะขายเท่าไหร่
เท่าไหร่
20 บาท
20 บาทโอ้โหได้กำไร10 บาทนี่ ว้าวนี่ทั้งหมดกี่แพ็คครับเนี่ย
1 2 3 4 5 6
15หรือเปล่า
1 2 3 4 5
15
15แพ็คทั้งหมด150 บาท
1 2
ถูกไหม
4 5 2 4 6 8
ถูก
โอ้จะนับเสร็จไหมวันนี้
10 12 14 16
ใช่หรอนี่2 4 6 8 10 12 14 15แพ็คละ10 บาทเป็น150 บาท
ใช่แล้ว
นะแล้วต่อไปมีอะไรครับ
ต่อไปอันนี้นะคะอันนี้ก่อนใช่ไหมอันนี้
มันจูด
โอ้วันนี้รถมอนเตอร์พักเนาะ
ที่เรารีวิวไป
โอเค
มีกี่คันครับ นี่มีทั้งหมด สติกเกอร์ด้วยมี8คันเลย8คัน8คันกี่ลายอ๋อ4ลายเป็นซ้ำกันด้วยเนาะ
ค่ะ
อันนี้ซื้อมากล่องเท่าไหร่ครับ
280
280ตกคันหนึ่งเท่าไหร่ครับ
35
คันหนึ่ง35แล้วเราจะไปขายเท่าไหร่ดี
ขายเท่าไหร่คะเฮีย
45
45หุยได้กำไรน้อยนะ50ดีกว่ามึง
ขาย50ดีกว่าไหม
60
หุย60แพงไป50พอ
โอเค
ไปขายเพื่อนๆนี่ เท่ากับว่าแพ็คนี้280ตะกี้150บวกกันเป็นเท่าไหร่แล้วครับ ต้นทุนของเรา
150 280 400เท่าไหร่
400
ไม่ทัน430
430แล้วมามีอะไรอีกครับ
นี่มานี่อะไรดู
ไหนดูว้าวนี่นาฬิกาดิจิตอล
เรียกให้เพื่อนดู
มีกี่ลายครับเนี่ยโอ้โหซื้อมาทั้งหมดกี่เรือน8เรือนใช่ไหมอันนี้
ใช่
โอ้นี่
ยังไม่ได้มันเด้งอ่ะมันเหมือนยัง
โอ้สวยมากเลยนี่ดูเลขวิ่งหน่อยพอเช่กดให้เพื่อนดูหน่อยครับ
นี่
มีบอกเวลาแล้วก็บอกอะไรด้วยป่ะครับ
วันที่
อ๋อมีบอกวันที่ด้วย
มีลายหัวใจด้วย
มีหลายลายเอามาเรียงให้เพื่อนๆดูหน่อยครับ
เรียงเลย ปอเช่อันนี้วางไว้
จะได้ไปขายไหมครับเนี่ยเหมือนจะเอามาใส่กันเองแล้วเนี่ย อันนี้ซื้อมาเรือนเท่าไหร่ครับ
30
เรือนละ30 8เรือนกี่บาทครับ
24
240บวกกับตะกี้เท่าไหร่นะครับ
430
เป็น
670
670แล้วต้นทุนของเราแล้วนาฬิกาเราไปขายเรือนเท่าไหร่ครับ
ขายเท่าไหร่คะเฮีย
30ไม่เอาดีกว่า
อุ้ย30นั้นต้นทุนเรา
ซื้อมา 30ซื้อมา 30
เอา 40
จะขาย40ใช่ไหมครับหรือจะขาย50
ไป50ดีกว่า
โอเคป่ะ
50ได้
50ก็ขายได้นะมันสวยนะเนี่ยดูดิอุ้ยมีเลขขึ้นเห็นไหม นี่เวลาบอก
เพราะตะกี้ร้านค้าบอกว่าส่งอ่ะคือ30แต่ถ้าปีกอ่ะคือ50
อ๋อถ้าร้านค้าเขาก็ขายเองปีก50เหมือนกันเนาะ
ใช่
งั้นเราก็ขาย50เหมือนเขาเลย มาเรามาดูของต่อไปเลยครับว่าเป็นอะไร
สติ๊ก
ว้าวนี่แผ่นสติกเกอร์
นี่เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้มันจะมี2ราคา
จะไปไหม
ค่ะ
มีหลายลายเลย
ใช่อันนี้คือ6แผ่น100
อ๋ออันนี้เป็นแบบ6แผ่น100เป็นสติกเกอร์ตัวเล็กเนาะ
ใช่
เป็นสติกเกอร์แบบนิ่มๆ
ใช่อันนี้
แล้วอันเนี้ยครับ
6แผ่น 120
ป๊าป๊า
อ๋ออันนี้จะแพงกว่าใช่ไหม
นี่ตกชิ้นละ 20 บาท
ป๊าดีดี นี่ดูเขาเต้น
มี2 ราคานี้6 แผ่น120อันนี้6แผ่น100
ใช่ ใช่
แล้วเราจะขายแผ่นเท่าไหร่ครับ
ป๊าดูเขาเต้นดิฮะอันนี้
ขายเท่าไหร่เฮีย เฮียขายเท่าไหร่
อันละ
รวมกัน
เหรอ
ใช่ค่ะ
ดูเขาเต้นป๊าป๊าเราซื้อมาเท่าไหร่
แล้ว เราซื้อมา20
ขาย 30
ป๊าดู ขาย30
30 เนาะโอเคขาย30เท่ากันเนาะ
โอเค
ดูเขาเต้นดิ
โอเค ค่ะ
ครับโอ้โหไหนของ Porsche เป็นอะไรครับนี่นาซาเป็นแบบพวกอวกาศสติกเกอร์อวกาศ
ใช่ไหมโอเคเราเรียงไว้ค่ะ
แล้วสรุปต้นทุนของเราแต่ละอย่างรวมกันเป็นเท่าไหร่บ้างครับ
6 7 2 890
890ไหนขออีกทีนึงอันนี้
150
150ลด
280 430
นาฬิกา
240ไป600 600 670แล้วก็นี่อีก220
เป็น
890
890ถูกต้องไหมครับ
ถูก
ถูกใช่ไหมสรุปวันนี้เราซื้อของไปทั้งหมด890 บาท
890 ใช่ไหมเฮีย
โอ
แล้วจะขายหมดนี่ไหม
้
ทำมานี่เลย
แน่ใจ
ถ้าขายไม่หมดทำไงครับ
ขายไม่หมดเอามาเล่นต่อ
<laughs> เอากลับมาเล่นเองเนาะโอเควันนี้เราก็ลากันไปก่อนแล้วกันนะ ก็ฝากน้องๆเพื่อนๆกด
ไลค์กดแชร์กด
ไลค์ แชร์
subscribe ให้ช่อง BM and Porsche ด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ
ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย